สนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค Amazing Thailand Amazing New Chapters
สวัสดีค่ะ มาเตรียมตัวให้พร้อมกับสุธิดาพยากรณ์ที่จะพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบทั้งสภาพอากาศและก็สภาพหัวใจกันนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เพราะมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ประกอบกับมีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมตอนบนของบ้านเราทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นกับมีหมอกในตอนเช้า โดยมีฝนบางแห่งในภาคตะวันออกค่ะสำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ก็มีกำลังอ่อนลงทำให้ภาคใต้ตอนล่างฝนลดลงค่ะขณะที่คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลงโดยอ่าวไทยตอนล่างนะคะมีคลื่นสูงสองเมตรบริเวณฝนฟ้าคะนองมากกว่าสองเมตรค่ะขอให้พี่น้องชาวใต้นะคะระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วยนะคะช่วงนี้เราไปตรวจสอบสภาพอากาศรายภาคกันต่อค่ะ ภาคเหนืออากาศเย็นในตอนเช้าค่ะอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาอุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ด องศาสูงสุด สามสิบหก องศาค่ะ ส่วนภาคอีสานอากาศเย็นแล้วก็มีหมอกในตอนเช้าอุ่นขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเหมือนกันค่ะอุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ด องศาสูงสุด สามสิบห้า องศาค่ะ ภาคกลางและภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้ามีเมฆบางส่วนแล้วก็มีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศาสูงสุด สามสิบหก องศาค่ะ ลงไปที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยช่วงนี้มีฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาสูงสุด สามสิบสาม องศาค่ะ ฝั่งอันดามันฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนมากก็ที่พังงาภูเก็ตและกระบี่ค่ะอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาสูงสุด สามสิบห้า องศาค่ะ กลับขึ้นมาที่กรุงเทพและปริมณฑลมีเมฆบางส่วนแล้วก็มีหมอกในตอนเช้าค่ะอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาสูงสุด สามสิบหก องศาค่ะ ส่วนฝุ่นวันนี้นะคะมี สิบสอง จังหวัดที่เกินค่ามาตรฐานเลยค่ะทั้งกรุงเทพนครปฐมสมุทรสาครสมุทรปราการเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนพะเยาตากพิจิตรราชบุรีปราจีนบุรีและหนองคายค่ะโดยค่าฝุ่นสูงสุดนะคะอยู่ที่ตำบลจองคำอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนสูงถึง หนึ่งร้อยสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรอยู่ในระดับสีแดงก็คือมีผลกระทบต่อสุขภาพแล้วค่ะและยังพบอีกนะคะว่ามีจุดความร้อนทั้งประเทศมากถึง ห้าร้อยห้าสิบหก จุดเพิ่มขึ้นจากวันก่อน สามสิบสี่ จุดค่ะจะเห็นว่าจุดความร้อนฝั่งตะวันตกนะคะพุ่งสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอีกทั้งในประเทศเมียนมาก็มีจุดความร้อนสูงถึง สองพันสามร้อยสี่สิบห้า จุดจึงส่งผลกระทบต่อคุณภาพอากาศบริเวณแนวชายแดนภาคเหนือของไทยเยอะเลยล่ะค่ะจึงคาดการณ์ว่าในวันที่ หนึ่งถึงสี่ มีนาคมนะคะมีแนวโน้มที่ค่าฝุ่นละอองในพื้นที่ภาคเหนือจะสูงขึ้นค่ะโดยเฉพาะแม่ฮ่องสอนที่ยังต้องเฝ้าระวังกันนะคะเช่นเดียวกับในกรุงเทพค่ะที่บางพื้นที่อาจจะเกินค่ามาตรฐานในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสี่ มีนาคมได้เหมือนกันค่ะ เมื่อฝุ่นในบางพื้นที่เริ่มสูงขึ้นแบบนี้นะคะ ควรเฝ้าระวังสุขภาพด้วยการหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้ง แต่หากจำเป็นต้องออกนอกบ้านก็สวมแมสให้ดีด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับสุธิดาพยากรณ์และปอปากมลเนตรได้ในลมฟ้าอากาศทุกวันในเก้าข่าวค่ำสวัสดีค่ะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย Amazing Thailand Amazing New Chapters.